เดี๋ยวบุญนครบัดนี้
เอา เอาปู่นมัสการเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นกลับไปยังบ่ได้รู้
อันงวดที่แล้วฝันว่าจังไดก็ปู่งวดที่แล้วนั่นฝันว่าจังไดก็
ก็ว่า มันได้จับปลาวะ
โอ้ก็แม่นปานนั่นจัง
พระเจ้าตีสาม
ถูกบ่
พระเจ้าตี38มันบ่ถือไปตี58 57มันถือบ่
เอ้าจับปลาจักตัว
สามตัวเขาเจ้าตี38ก็เลยว่าเอามันเป็นเจ็ดก็ได้ได้ละปลาตองไหมก็เจ้าได้เอาแต่38ก็เลยเอา 58กับ57มา37บ่นะ
อืม อืม
บ่มักเนาะ
ก็ฝันแม่นปานนั่นล่ะปู่
มัก 57 58พุ่นมันมักหลายกว่ามันตีบ่ได้ตี แต่เขาตีได้เด้มันเป็นน้ำดวงดวงบ่ดี
<laughs> เออ ฝันคิวอยู่
เอาเวลามันบ่ดวงมันก็ตีบ่ถึงเด้อนะ
ฝันคิวอยู่
บางทีมันก็เป็นแปดนี่บางทีก็เป็นแปดเนาะ
อืม
ทุกคนเนี่ยจับปลาก็เอาแปดนี่ล่ะเอาพระเจ้าตี78กับ58มันออก87พระเจ้าก็ถือ บัดวันนี้ว่าพันได้จับปลาอีกเลยบ่เอาเจ็ดก็เหมือนเอาหาไป
เอ้า เออ เอาปลาสามตัวบ่ปู่จับได้
แม่นปลาสามตัว
มันก็37 38เท่านั้นตัวปู่
เอาไปเนี่ย58มันเลขสี่ตัวมันไม่ได้สิไปปล่อยหลายตัวมันนั่น
อืม
ก็ตัด37 38ออกเอาแต่57 58อยู่บัดนี้ มันเลขหลายตัวบ่มักปล่อยหลายตัวเลยปล่อยแค่57กับ58ได้บ่ถือสัก เลาะที่เบิ่งวันนี้สิไปหาลูกสาวแม่ชีอยู่ไปเบิ่งว่ามันสิปู่ฤาษีมาไปจังซี่นะ บ่ทันได้ฝันดอกมื้อนี้ฝันบ่ทันได้เลข มันแค่ก็ให้มาก่อนมันแค่ก็พุ่นมือ ต่อมือออกฝัน
แสดงว่าปู่ถือหลายงวดแล้วเดินี่
มันบ่ถือมันตีบ่ได้เข้าใจบ่
จ้าคันตีได้ก็ถือ
ว่างั้นปู่เพิ่นบอกอยู่งวด78เพิ่นมีแต่ว่าจับปลาแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เว้า
อืม
วันนี้ถ้าอยากได้ตีบ่เป็นน่ะเอารถ640เพิ่นตัวแล้วบัดนี้640ประกาศใช่ไหมเพิ่นละบุญนะมื้อบุญโอ้ย้
โอ
แต่ว่าถ้าตีได้คือได้เพิ่นคนบักเต็มวัดพุ่นนี่ เป็นบุญกฐินพร้อมเนาะ มันที่หนึ่งน่ะ เพิ่นเลยว่าจับปลาเตียวถ้าผู้ใดตีได้ก็ได้เพราะว่าเพิ่นถึงอยากให้คน ถึงอยากบอกถึงบ่อยากบอกนะคนบ่ดีก็มีเพิ่นว่าจังซี่
เออ
คนมีบุญก็มีคนบาปก็มีเพิ่นบ่อยากให้บอกเพิ่นเลยว่าให้จับปลาเตียวประกาศใช่ไหมเลยตีได้ก็ได้ตีบ่ได้ก็แล้วไป แล้วเจ้าก็ตี78 87ไว้ได้ล่ะแต่ตีบ่ได้เอา640เพิ่นว่าจังซี่แล้วเนาะ ไว้นำตัว640ต้องมีออกเลี้ยวมาแล้วคนก็ถือ อยู่เขาเจ้าตี78 87เนี่ยแต่มันมาถึงบ่หลาย
จ้า งวดนี้ฝันบ่ล่ะปู่
วันนี้บ่ทันได้ฝัน
เอาตัวใดสันว่าประกาศใส่ไมค์
โอ้ยมันบอกตั้งแต่งวด78พูนวันที่1พูน
เขาประกาศใส่ไมค์บ่ปู่
วันนี้บ่ทันได้ฝัน วันนี้บ่ทันได้ฝันฝันบ่เป็นเลขดอก
ฝันว่าจังใด
ฝันเป็นเลขซื่อๆแม่น
ปู่บ่มีอันต่องวดแน่บ่ฝันว่าจังใดต่องวด
บ่ฝันอยู่แต่ว่าบ่เป็นเลข
ฝันว่าจังใดจ้า
มันฝันบ่เป็นเลขก็ว่าจังซั่นน่ะ
<laughs> ปู่ก็เว้าให้ฟังแหน่ฝันจังใด
มันฝัน เอ้าโอ้ยสิว่าจังได๋เนาะมันเอ้าฝันเป็นเลขก็บ่เป็นเลขพระอาจารย์ฮู้เองเด้ล่ะ
จ้า
มันฝันเลขเปี้ยน่ะนะฝันบ่เป็นเลขนะแต่ว่าถ้าฝันเป็นเลขมันสิฝันแบบ มันฝันแบบตื่นเต้นหรือฝันแบบมันสิจำได้จังซี่นะเข้าใจบ่
อืม
ถ้าฝันแบบเรียกเปี้ยฝันบ่เป็นเลขมันบ่คือเลขเด้แต่ว่าถ้าฝันเป็นเลขมันแบบ ตกใจแบบหรือว่าเขาเสดิร์ดหรือว่ามันคือความจริงสินะ
จ้า
เจ้าก็คือเคยฝันอยู่ตัว
แต่ว่าหันงวดที่แล้วก็คือคันตีแขนหางเดียวนี่
นะ
ก็37เนาะ38งวดที่แล้วก็ได้
โอ้ มันออกมาแล้วมันก็ตีง่าย
อืม แม่น
แต่ว่าบัดเวลาเขาบ่มีดวงมันบ่มักเด้
ค่ะ
จังสมมุติว่าตี57 58นี่งามแม่นบ่
มันสิมาอีกบ่ปู่งวดนี้
บ่ได้เจ้าไปตีจาก7 38มันบ่งามเด้เลขเนี่ยมันเป็นจังซั่นเด้จิตบ่มักเนี่ยเข้าใจบ่
อืม งวดนี้เป็นตามาอีกบ่57 58
วันนี้ติ
มักบ่ปู่
บ่มา
บ่มาบ่มันดังสิได้งวดนี้
ดังระยะแต่ว่าแปดสิมาอยู่
8สิมา8หยังล่ะปู่
แปดนั่นติ
จ้า
ไป แปดงอกอยู่เนาะก็คิดว่ามีสิมีแปดอยู่
คืออยู่ปู่
มักแปด
รัก8 นี่
คิดมักแปด โอ้มัน37เดี๋ยวไม่ออก38เขาพูดด้วย
38บ่บ่แน่เด้
แปดมัก81 82ไหม
81 82
มันเท่านั้นล่ะ
จ้างามอยู่ปู่มักนำอยู่81หั่น เพราะว่าเลข81นี่ อายุลูกชายพอดี
เป็นยัง
จ้าบ่ทันได้ออกอยู่แหมบ่หันนี่ก็ครบวันเกิดแหม
ได้18ปีใช่บ่
จ้าแม่นจ้า
18มันก็เบิดคอสุดแต่
เป็นจั่งใดปู่ เบิ่งดวงก็เป็นบ่ปู่
เอ้าก็พอได้อยู่เด้ก็เบิ่งได้อยู่เนาะบ่เล่น
<laughs> สิบ่ได้โทรเบิ่งดวงนำปู่ว่าซั่น
แล้วเขาก็เบิดคอว่าอายุ17 ปี
เออเรา18เป็นจั่งใดลูกชายอายุ18
แต่มันเริ่มดีแล้วมันเริ่มดีขึ้นจากนั้นละ
แม่นบ่ปู่
งานกับดวง17 ปีก็มันก็เบิดคอแล้วก็มีคอเลยดิ
อ๋อ18นี่คือเบิดเคราะห์สิโชคเนาะปู่เนาะ
เมื่อตายก็ถือว่า เมื่อตายก็ถือว่าบุญไร
บ่หันบ่
วัดคอใหญ่
จ้า
แล้วจะมามันเกี่ยววัติเหตุ นั่นผ่านมาเลย
จ้า
โอเคตามนั้นนะ
ค่ะ ปู่หางเดียว ล่อเม็ดเดียวของปู่เนาะล่อเลขฝัน
แม่นแม่นแม่นเท่านั้นล่ะ
ค่ะรอเลขฝันปู่หางเดียว โอ้ยคันแม่นเอานี่ปู่สิเล่นโตเท่าใดงวดนี่
แม่น เพิ่นบ่ให้ซื้อ บอกเจ้ามันซื้อบ่ได้เพิ่นบ่ให้ซื้อดอก
<laughs> อืม
ถ้าบ่บอกก็คือซื้อถ้าอาจารย์บ่ให้ผู้เจ้าฟังเลยไปซื้อบ่ซื้อเด้เข้าใจบ่
บ่คันบ่บอกนี่โตละพันเด้บ่ปู่
เอ้า ถ้าบ่บอกก็ไปร้อยซื้อเอา
โอ้ปู่เล่นหนักเด้แต่เก่า
ก็ตัวโดนๆแค่ซื้อเท่านึงมันก็บ่มีเงินซื้อถึงจะได้เงินมาแล้วก็บ่ใช้เบิดบัดนี้ก็บ่อยากซื้ออยากให้แม่ออกได้นำแน่จังซี่น่ะคือความหมาย
จ้า
ถ้าคือความหมายเพิ่นบ่ให้ซื้อแล้วเฮาสิไปรับเพิ่นได้บ่ถามเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นบ่ให้โปรดมนุษย์ ถ้าเฮาเอาแล้วบัดนี้ มันคล้ายคือจังวีซ่าคมเฮามันลดลงก็บ่ฮู้บุญลดลงก็บ่ฮู้คือกันเด้บัดนี้เฮาฝันได้แต่ว่าตีบ่ได้เป็นจังซั่น
จ้า แต่ว่าแต่เก่านี่คันปู่ซื้อนี่คือเอาหลาย
แม่นก็ซื้อมีเงินเท่าใดก็ซื้อเบิดเท่านั้นแล้วถือบ่ถือก็แล้วไปแหละถ้าถือก็ได้หลายถ้าบ่ถือก็แล้วไปสิ
อืม
บัดนี้ต้องปล่อยจังซี่ไปผิดก็ผิดแต่แต้มจังซี่แม่ออกก็ทุกข์นำจังซี่เฮ็ดจังได๋
สูงสุด เออ เคยถูกหลายสุดนี่เท่าใดค่ะปู่
บ่บอกดอกขี้คร้านบ่ บาท
<laughs> เป็นแสนพู้นเดะเนาะ
โอ้มันหลักแม่นมันหลักแสนขึ้นนั่นล่ะหลายแสนอยู่นั่นน่ะมันถือแต่มันถือ3ตัวได้หลายมันถือแต่2ตัวส่วนมากถือ2ตัว
จ้า โอ้ถูกสามตัว
หมู 3 ตัวมาโยมถือแต่เฮาบ่กล้าซื้อเฮาปล่อยไปแล้วเลยบ่กล้าซื้อ
จ้าโยมเพิ่นถูก
ไปซื้อ 3ตัวแบบบ่ถือก็โตตึงเสียนะก็ถือ2ตัวเสียนะมันบ่ถือ3ตัวแต่ว่าถือ3ตัวเบิดแต่มันสำหรับตำแหน่ง
ค่ะ
ก็ได้แต่โตได้โตแล้วก็ได้2ตัวสิ
โอ้ยอยากได้สามตัวแค้นๆหั้นนะปู่
มันถ้าได้เลข3ตัวพระอาจารย์ก็ปล่อย3ตัวถ้าได้เลข2ตัวก็ปล่อย2ตัวก็คือยังปล่อยมื้อเจ้า
อืม ค่ะเป็นแนวทางเนาะ
กี่เลยเนาะ 41ล้างน่ะบอกกันนี่ตัวเดียวก็อาจารย์ปล่อยไปมันก็ออก41ล้างบ่ได้มื้อเจ้าไม่เห็น
อืม แม่นอยู่
บัดหลังมาก็ว่า42เอาเลขยังมันคือออกใกล้กันจักแล้วยิงหมา2คน
อืม
มันก็ออก42อีกกันดิ
คือสิแม่นเนาะค่ะ ส่วนมาก หางเดียว ปู่หางเดียว
แม่น ส่วนมากก็บ่ปล่อยเลขหลายตัว ถ้าปล่อยหลายตัว
จ้ะ
เห็นเขาเจ้าปล่อย โอ้ย เป็นหน้ากระดาษแนวใดมันจะปล่อยหลายตัวตายเป็น
มันอัดยากเนาะ
อยู่บ่ถึงก็ปล่อยเพิ่นก็บ่รู้
มันอัดแขนๆ
เอาปันอย่างเดียว
ยาก คันหลายโต คันสำหรับปู่นี่หางเดียวเท่านั้นเนาะจ้ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเท่านั้นแหล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น ลางคนก็ซื้อขึ้นซื้อลงเขาเจ้าก็ถืกเนี่ย ว่ามันชุดนั้นก็ปล่อย 41 บ่ดอก 31 ใช่นะ มื้อสุดท้ายมาเพิ่นว่ามีปลาแค่ 13 ตัว ก็ยังกัดจานยังบ่กล้าปล่อยเด้นะ เข้าใจบ่
ค่ะ